สอนมีร่วมกิจกรรมกับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับคุณโทครับที่ภาคใต้ครับ
ที่ภาคใต้ก็ผมคนใต้อยู่แล้วครับ ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็สนุกแล้วก็ เห็นน้องๆมีโอกาส ผมก็ดีใจ ก็ต้องขอขอบคุณทาง King Power ผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสแล้วก็จัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ครับ
ครับผมเห็นน้องๆทักษะเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นที่ดู
น้องทักษะตอนดูตอนแข่งครับก็หลายๆคนที่ที่มีทักษะที่ดีแล้วก็
ครับ
มีตอนนี้ก็มีแมวมองมาจากเลสเตอร์ด้วย แล้วก็ที่ไทยด้วยก็
ครับ ครับ
ผมคิดว่า หลายคนเลยครับที่ฝีมือดีๆครับ
ครับผมให้พูดถึงทีมชาติไทยหน่อยให้กำลังใจน้องๆนักเตะแล้วก็โค้ชหน่อยครับที่จะเจอกับอินโดนีเซียครับ
ครับก็ นัดต่อไปก็เตะกับอินโดนีเซียนะครับ ผมก็ ถ้าว่างผมจะไปเชียร์แล้วก็ฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีโอกาสก็ไปให้เต็มสนาม แล้วก็ถ้าใครไม่มีโอกาสก็ทางหน้าจอก็สามารถร่วมให้กำลังใจ กับทีมชาติชุดใหญ่ได้นะครับ ที่เจออินโดนีเซียครับผม
ครับผม
เชื่อในศักยภาพของเพื่อนร่วมทีม
ครับ
เพื่อนๆกับเพื่อนที่
อืม
เคยร่วมเล่นมาเคยเคยแบบเจอกันมา
ครับ
ทุกคนสามารถลงได้ทุกคนครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่า ทีมไทยได้ไปไกลแน่นอนครับ
ครับผมให้สุดท้ายให้ฝากถึงพี่ตองหน่อยครับตอนนี้บาดเจ็บอยู่ครับให้กลับมาเล่นกับเวสต์บลูนครับ
ฝากฝากถึงพี่ตองครับก็ ตอนนี้ได้ข่าวว่าเจ็บอยู่
ครับ
ผมผมก็อยากให้พี่ตองหายเร็วๆ แล้วก็อย่าเครียด
ครับ
อย่าคิดมากแล้วก็
<laughs> ครับ
อย่าเหงามากครับ
โอเค